จะได้ยินตะโกนนะครับตะโกนนำนั้นก็คือสหภาพก้าวไกลนะครับ
แรงงาน เดี๋ยวนะครับเจอรถดีที่หนึ่งนะครับ แรงงาน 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 สหภาพ
ทักทายครับคุณชวีวันคุณจีนครับ คุณฮาฮา
แรงงาน รัฐสวัสดิการ
เดี๋ยวเราเคลื่อน
รัฐสวัสดิการ
ตาม
รัฐสวัสดิการ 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 แรงงาน แรงงานก้าวไกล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 สหภาพก้าวไกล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  เอาเพลงมา มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีครับพี่น้องสภาชุมชนนะครับ แรงงานก้าวไกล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 
ตอนนี้ก้าวไกลก็ขยับเข้ามาด้านใน ลานคนเมืองเนาะก็จะเห็นว่ารถ การจราจรนั้นก็หนาแน่นนะครับก็เลย หลบเลี่ยงทางรถกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ เมื่อสักครู่นะครับเราจะเห็นว่าคุณชัยธวัชเนาะก็นำอยู่หัวขบวนตอนนี้ไม่ทราบไปไหนแล้วนะครับก็จะมี เดี๋ยวเราโอเครถเนาะหลบกันนิดนึง นอกจากผู้สื่อข่าวที่ตามพรรคก้าวไกลแล้วก็จะมีพี่น้องมวลชนที่มาร่วมขบวน กับแรงงานหรือว่าในองค์กรนะครับก็ให้ความสน ใจตั้งแต่เริ่มต้นกับก้าวไกลนั่นก็คือนำโพสต์อิทนะครับโพสต์อิทมาเขียน แสดงความคิดเห็นแล้วก็ติดด้านข้างรถกันนะครับก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนแล้วก็รวมขบวนกัน ตรงนี้นะครับบรรยากาศเราก็ จริงๆด้านหลังเรานะครับขบวนก็ถึงลานคนเมืองกันแล้วนะครับก็จะเห็นว่า หลายๆบริษัท ก็เริ่มที่จะเดินทางออกมาจาก ลานคนเมืองก็คาดว่าลานคนเมืองตอนนี้น่าจะแน่นแล้วนะครับ
ชัดๆปลายปี
ให้เห็นบรรยากาศกับก้าวไกลกันเนาะหลังจากที่เราตามก้าวไกลวันนี้นะครับช่วงเย็น
ทั่วประเทศแบบนี้ไหม
ก็เจอกันที่ลานคนเมือง
ดอกจันขึ้นบางเขตบางจังหวัดบางสถานประกอบการหรือเปล่าไม่รู้ แต่สิ่งที่เรารู้เหมือนกันแน่ๆก็คือว่า เป็นสิบปีแล้ว ที่ค่าแรง
คุณชัยธวัชนะครับขึ้นรถ
ขึ้นไม่ทันค่าใช้จ่าย
ขึ้นรถจับไมค์ปราศัยกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่าเช่าบ้าน
หลังจากที่เริ่มสตาร์ทนะครับเริ่มสตาร์ทคุณชัยธวัชก็
ไม่ทันค่าผ่อนรถ ไม่ทันค่าผัก
ปราศัยแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อมาก่อนแล้วก็
ค่าปลาค่าข้าวทุกอย่าง
หลังจากนั้นก็เดินนำขบวนมา
ดังนั้น มันอยู่ไม่ได้พี่น้อง
จนถึงถนนดินสอนะครับตอนนี้ก็ขึ้นปราศัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราทุกคน ต้องการค่าตอบแทนต้องการค่าแรง ต้องการค่าจ้างที่เป็นธรรมและอยู่ด้วยกันได้ พี่น้องครับ
สสก้าวไกลเราเห็นว่า
ค่าแรงของพวกเราสำคัญแค่ไหน
เคยอยู่ในม็อบเรียกร้องนะครับมาอย่างยาวนานไม่ว่า
เพราะถ้าทุกคนมีค่าตอบแทน มีค่าแรงมีค่าจ้าง
จะเป็นระดับหัวหน้าพรรคนะครับ
ที่ พอสมควรอยู่กันได้
เป็นระดับสมาชิกพรรคนะครับทุกคนก็
เราก็มีแรงจะจับจ่ายใช้สอย
โดยส่วนมากที่เรารู้จักกันหลายๆคนนั้นก็จะอยู่ในการเรียกร้อง
ถูกไหมครับ ถ้ามีแต่คนขาย คนผลิตแต่คนทำงานไม่มีเงินเหลือจะไปจับจ่ายใช้สอย
อยู่กับ กิจกรรมของม็อบที่ออกมาเรียกร้องในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับ
เศรษฐกิจมันจะไปฟื้นได้ยังไง เศรษฐกิจในประเทศมันจะไปฟื้นได้ยังไงดังนั้นมันต้องขึ้นแต่ถ้าขึ้นค่าแรงแน่นอนมันก็ต้องมีมาตรการมาดูแล ผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงในช่วงแรกก็ต้องดูแลควบคู่กันไปมันสมเห็นสมผล แต่ ประเทศเราในอนาคต จะแข่งขันกันด้วยการกดค่าแรงไม่ได้การแข่งขันทางเศรษฐกิจด้วยการกดค่าแรงเป็นแนวทางที่ไม่มีอนาคต
สวัสดีครับสวัสดีครับค่ะคุณพึ่ง
เพราะเราจะตายกันหมด คนขายของก็ไม่มีคนซื้อคนซื้อก็ไม่มีแรงซื้อ นะครับอยู่กันไม่ได้ดังนั้น สวัสดีครับสภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานอิสระแห่งประเทศไทย สุขสันต์ต่อสู้ไปด้วยการวันแรงงานแห่งชาติวันกรรมกรสากลครับ พี่น้องครับ ได้เวลาแล้วที่มันต้องเป้าหมายชัดเจนประเทศไทยต้องแข่งขันด้วยการพัฒนาประสิทธิภาพในการผลิต ด้วยการแข่งขันการเพิ่มทักษะของแรงงานในการผลิตของที่มีมูลค่ามากขึ้นผลิตของที่มีคุณภาพมากขึ้นไม่ใช่แข่งขันกันด้วยการกดค่าแรง ถ้าเราแข่งขันกันด้วยการกดค่าแรง อีกสิบปีข้างหน้าเราก็จะเหมือนเราก็จะมีระดับการพัฒนาเศรษฐกิจเหมือนเวียดนามต่ำกว่าเวียดนามต่อไปก็จะแข่งกับเขมรอีกห้าปีอีกยี่สิบปีข้างหน้าก็จะแข่งกับลาวตกลงเราต้องการแข่งกับใคร ถ้าเราต้องการแข่งกับประเทศที่พัฒนากว่าเรา ต้องการประเทศที่มีรายได้สูงเราต้องไม่แข่งขันทางเศรษฐกิจด้วยการกดค่าแรงมันเป็นการแข่งขันที่ไม่มีอนาคต ต้องเพิ่มค่าแรง คุ้มครองช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กให้แข่งขันได้และพัฒนายกระดับการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นยกระดับทักษะของพวกเราผู้ใช้แรงงาน ให้มีคุณภาพมากขึ้นเราถึงจะแข่งขันได้เราถึงจะพัฒนาได้เศรษฐกิจเราถึงจะโต นี่คือทิศทางที่ประเทศไทยควรเดินต่อไปข้างหน้า นอกจากนั้นพี่น้องครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคน เรากำลังอยู่ในยุคของสังคมผู้สูงอายุ รัฐบาลก็บอกว่ามียุทธศาสตร์ มีข้อเรียกร้องอยากให้ประชาชนมีลูกกันเยอะๆแต่พวกเราผู้ใช้แรงงาน เรามีลูกเยอะๆไหวไหมครับ ร้อยทั้งร้อยไปเดินถาม คนในโรงงาน โดยเฉพาะสุภาพสตรีแรงงานหญิง ไม่ถึงครึ่งที่อยากจะมีลูกทำไมไม่อยากจะมีลูก เอาเฉพาะค่าแรงวันๆก็กินได้ไม่พออยู่แล้วหนึ่งคน สวัสดิการ ให้กับแม่ให้กับเด็กก็ไม่เพียงพอ วันลาคลอด ก็ไม่เพียงพอดังนั้นอยากจะให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านครับ ตอนนี้มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานอยู่ในระหว่างการพิจารณาในสภาซึ่งมีสาระสำคัญหนึ่งประการอันหนึ่งก็คือการขยายสิทธิลาคลอดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หนึ่งร้อยแปดสิบวันลาคลอดใช้สิทธิ์ได้ทั้งพ่อและแม่
ก็รถนะครับตอนนี้รถก็จะ เริ่มออกจากที่ลานคนเมืองแล้วก็อาจจะไม่มีที่ จะให้จอด นะครับหลังจากที่มวลชนถึงลานคนเมืองแล้วก็ ทยอยออกกันไปนะครับนี่ก็ รถขององค์กรต่างๆเนาะตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ นะครับกับขบวนเมื่อสักครู่ ก็จะ เดี๋ยวเรารอก้าวไกลนะครับเรารอก้าวไกลก่อนที่จะเข้าไปข้างใน